สวัสดีครับพ่อลูกพาเพลินกับพาจัดแล้วครับแต้มหนึ่ง กับนกไม้นกหัดครับผม สายต่อดิน มาเล่ครับผม เบิ้งครับเบิ้งเล็บ เสียงเงี้ยมาโกกเลย แต้มแรก นกกำลังไทยขนเนาะครับช่วงนี้เนาะ เสียงเงี้ย เบิ้งเลยครับพี่ โอ้ เบิ้งตาเบิ้งสอเนาะครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ้งเลย ตัวนี้ว่ามันมีอ่างผมนะครับโอ้โมเมน โมเมนอ่าง ไล่ปีกเบิ้งครับสนับปีก งามงามตัวนี้ แต่ว่าข้ามบ่ค่อยหลายปานใดครับตะเกียบด่างนี่ชิดเปี้ยแข็งครับ เสียงไงครับเบิ้งหูดังเลย เบิ้งหูดังเลย พ่อลูกพาเพลินเล่นนกมาเล่ติดแล้วครับมื้อนี้ แต้มแรกของมันครับ บ่มีคลิปเนาะครับ แต่ว่าจัดได้แล้วครับคลิปบ่มีเพราะว่าผมมีโทรศัพท์เครื่องเดียว บ่ฮู้เที่ยวอันใดไทย ถึงหามีคนโทรเขานะครับ เอาลูก เอาเร็วเร็ว ยังบ่ทันเอาไปไหนนะครับนกยังบ่ทันเก่ง เจียวเจียวเจียวมื้อนี้ นกไทยขนเบิ่งครับเบิ่งขน ขนกำลังขึ้นใหม่โอ้งาม ทีแรกผมเห็นจึ๊กจึ๊กจักจักว่าจะสิบ่ติด เล่งเบิ่งแล้วเล่งเบิ่งอีกทำทาเลียนใส่บัดนี้บินขึ้นเลยครับแม่นเลย มันจึกจึกจักจักแล้วมันคู่เลยนะโอ้ย พี่น้องเบิ่งลายปีกโอ้สะอ่อน แต้มแรกของนกมาเล่เนาะครับตัวนี้ มาเล่เลือด50ครับผมทำแต้มแล้ว เบิ่งหน้าเบิ่งตา หูดังทางไงเพิ่นว่า สอตาก็ทรงหลอด สอตาไงตาเหลียกๆนกเป็นลิงคักอยู่หรอครับนกตัวนี้ พอลงมานี่ทางโกกากโกกากเลย แต่ว่าคู่จบยกหนึ่ง เป็นไดมีของดีบ่เบิ่งใต้ปีกครับ ของดีเป็นยังไงผมบ่ฮู้หรอกครับ เดี๋ยวเถเบิ่งใต้ปีก ว่ามีหมกทรงหมกซับเอียงดอกตัวนี้ นกป่าบ้านๆเขตอำเภอห้วยแถลงครับผม แต้มแรก นี่ครับ เหรียญมาเรียกใจเย็นนะครับ ว้าย เสียงไงติดแล้วแม่มเสียงไงมาแต่ทางไหนอีกวะ เสียงไงตัวนึงอยู่ทางพุ่นเนาะครับ ทางต้นตาลน่ะ